ใน โลกนี้ มีอะไร เป็นไทย แท้ ของไทยแน่นั้นหรือ คือภาษา ซึ่ง ผลิดอกออกผล แต่ต้น มา รวมเรียกว่า วรรณคดี ไทย
อันสิ่งใดในชาติขาดไม่ได้ ของชาติไทยนั้นหรือคือภาษา เป็นรากเหง้าแห่งสรรพวิทยา ทรงคุณค่ายิ่งใหญ่ให้โลกดู เราคนไทยต้องรู้รักหลักภาษา วัฒนธรรมล้ำค่ายังเลิศหรู เอกลักษณ์ภาษาไทยให้เชิดชู ให้คงอยู่คู่แผ่นดินถิ่นไทยเทิน ประพันธ์โดย นายอนุวัฒน์จงใจหาญ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมนายธีรศักดิ์นามบุรินทร์ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สาม รางวัลนักศึกษาพระราชทานระดับชมเชยกระทรวงศึกษาธิการ
ดิฉัน นางสาวสุภัทราวิเศษผล นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่หนึ่ง ผู้รับทุนเศรษฐกิจพอเพียง มูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เราสองคนรับหน้าที่เป็นตัวแทนนักศึกษาในการแนะนำสาขาวิชาภาษาไทย
หัวหน้าสาขาวิชา อาจารย์หนึ่งฤทัยม่วงเย็น
อาจารย์ประจำสาขาวิชา อาจารย์บุญชูภูศรี อาจารย์อาจิยาหลิมกุล อาจารย์กันตินัน
และอาจารย์พิเศษสองท่านคือ อาจารย์จำเนียรพันทวี อาจารย์ริศรพงษ์สุวรรณ
หลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย เน้นการเรียนการสอนและกิจกรรมโครงการ ให้สอดคล้องกับปรัชญาของวิทยาลัยการศึกษาที่ว่า ผลิตและพัฒนาครูให้เป็นเลิศในด้านวิชาชีพ เป็นประทีปนำทางในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น อาทิ โครงการวันภาษาไทย จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพทางด้านภาษา
โครงการวันสุนทรภู่ จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติและผลงานด้านวรรณคดี ในฐานะที่ท่านเป็นกวีเอกของโลก
โครงการมหกรรมนิทาน จัดขึ้นเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนการสอน มาประยุกต์ใช้โดยการนำเสนอในรูปแบบการแสดง
โครงการค่ายภาษาสัมพันธ์ จัดขึ้นเพื่อบริการวิชาการด้านภาษาไทย สู่ท้องถิ่นและชุมชน
พี่น้องเอ๋ย ตกพ่อสอสองพันหาประชาไทยมาใจตัง เพ่งฝรั่งเปิดเปียงปางพิ้นแค้นห่างอีแม่เอ๋ย ผ้ากันหัวเว้าเยยทำเนียมเก่าแต่ข้าวหลัง ผ้ากันสร้างมุ่นมั่งโตไปเฮโซแต่ของนอก เพ่งสติงสตอกบอกว่ามวลท่านสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอายมันต่ำหลายเบิดแนวโก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปหลงซิมถิ่มของไม้ เบิดและบุญตายายไล่อีสานที่อ้อยเว้าสิเหลือเข่าแน่บ่นอ
ลานี่สาวคำนางสุดตะลำทั้งสั่นและมันหันทั้งยาวเจ้าทั้งรองสุดปองแบวเด้อละแม่ละปองท่าทางไอเสว่าไป มีชูพี่ก็จะป่ามีชูพี่ก็จะป่ามีพันรยาพี่ก็อย่าทิ้งไม่ได้กรอกกลมกลิ้งพี่ไม่ทิ้งเจ้าเท่าวันตายถ้าได้จับ ได้บายแสนจะตายพี่ก็ไม่ว่าสงสารพี่เถิดนะแก้วแก่นเป็นแฟนแล้วของผู้ใดแก้วแก่นเป็นแฟนน้องผู้ใดคนผู้ใครคือน้องสิเอาแพ้เด้อละมาละเป็นครัวมาเอาสู้นี่ก็ยังบากอ้าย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 ไปนอนสอนนี่ละแม่นกำซอละนาพ่อนอนในนี่นาละนาพ่อนอนในนี่นานี่โอ้ยนาเราคิงกลมเกี่ยงพระจันทร์อยากเหียงนั่นดาวพระจันทร์อยากเหียงนั้นดาวเอ้ยดาวเอ้ยดาวเอ้ยนั้นดาวเอ้ย เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจากรอยเอ็ดบ้านนาเสียงจากรอยเอ็ดบ้านนาโชคดีเถิดนะคอยพบกันใหม่ถ้าหากสนใจผมเราขอเราขอบคุณถ้าหากสนใจผมเราขอเราขอบคุณขั้นกันแล้วก็ละไก่กันแล้วขั้นกันแล้วก็ละไก่กันแล้วฮ่ามันแจวมันสิไก่ตาฟังดอกสะมังแล้วมันสิไก่จากต้นจากต้นไอ้จากต้นจากต้นนอไปแล้วบ่อวยมาละนะพ่อน้อยนี่นี่นะ พระนาพระนอนในนี่นาโอ้ยหางตาเจ้าผู้สักถลามูชั้นขอลาไปแล้วสิขอลาแจวไปก่อนเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อไปก่อนเด้อ ลงไป ลงไหมลงไหม เอ้ย